สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะฮะน้องกล้วยจะพามาดู NISSAN ALMERA 1.2E ฮะของแต่งครบๆสภาพสวยๆ ราคาโดนๆ ไปดูพร้อมกันเลยฮะ มาดูพร้อมกันเลยฮะ คันนี้ NISSAN ALMERA นะฮะ 1.2E ปี 2016 ดูชุดแต่งดูสภาพดูของแต่งฮะเป็นไงฮะ ของแต่งครบๆครับผม ของแต่งครบๆ ราคาโปรโมชั่นครับ เปิดตัวแค่ 229,000 บาท ฟังไม่ผิดครับ 229,000 บาท ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันฮะ สเกิร์ตรอบคัน แม็กไล X1 ดูฮะ สวยๆเลย สวยๆเลยเป็นไงฮะ สวยๆเลย ข้างในมีของแต่งด้วยมีจอด้วย เดี๋ยวค่อยๆ พาไปดูฮะ ตอนนี้น้องกล้วยพาดูภายนอกก่อน ปี 16 นะครับ ปี 16 นะฮะ สภาพน้องๆ ป้ายแดงเลย สภาพน้องๆ ป้ายแดงเลย เปิดตัวแค่ 229,000 ฟังไม่ผิดครับ 229,000 เท่านั้นเองครับ ดูเลยให้เห็นกันทุกมุมเลยเป็นไงฮะ สวยๆเลย สวยๆเลยเป็นไงฮะ สวยมากๆเลยคันนี้ ตอบโจทย์แน่นอน ราคาโดนๆสภาพโดนใจฮะ เดี๋ยวน้องกล้วยพาไปดูภายในพร้อมๆกันเลยฮะ ครับมาดูกันเลยฮะ มาดูเลยมาดูภายในกันเลยดูเลยเป็นไงฮะ สภาพเป็นไงฮะ ดูเป็นเบาะกำมะหยี่แบบพิเศษเลยนะครับ นี่ฮะ ดูฮะ ใหม่ๆกิ๊บๆเลย มีจอแต่งให้ด้วยดูฮะ มีจอแต่งให้ด้วยนะดูเป็นไง จอแต่งนี่ก็หลายพันบาทแล้วน้องกล้วยบอกเลย คันนี้คุ้มค่าราคาแน่นอนฮะ สภาพภายในโอเคมาก ไม่มีร่องรอยเลย ไม่มีร่องรอยเลยฮะ ดูเลยฮะ สภาพภายในโอเคมากๆเลย ดูดีจริงๆครับ ดูเลยฮะ ใหม่มากๆกูให้ดูทุกมุมเลยนะ ใหม่จริงดูเลยฮะ โอ้โห ดูดิใหม่มากๆ ไม่มีริ้วรอยเลยครับ ไม่มีริ้วรอยการใช้งานเลย เหมือนใช้งานน้อยมากๆเลยฮะ ดูเลยฮะ เหมือนใช้งานน้อยมากๆเลยนึกก็ให้ดูเลยฮะ โห เป็นไงฮะ ดูครับ เป็นไงฮะ ใหม่ๆกิ๊บกิ๊บเลย ใหม่ๆกิ๊บกิ๊บเลยเฮ้ดู นี่ มีตัวเสริมด้วยระบบควบคุมเครื่องเสียงดูฮะ ตัวนี้หลายบาทนะน้องกล้วยบอกให้เลย ตัวแต่งตัวนี้หลายบาทนะฮะ หลายบาทเลยบอกให้เลยฮะ เป็นไงฮะ ของแต่งครบๆ เอาใจวัยรุ่นเลย ไปฟังเสียงเครื่องยนต์ดูเลขไมล์พร้อมน้องกล้วยเลยครับ ครับผม แอร์เย็นๆฉ่ำๆเลยเป็นไงฮะ แค่ไม่กี่วินาทีฮะ คันนี้เลขไมล์น้อยมากเลยแค่ 90,000 โล 90,000 โลฮะ ดูเลย 90,000 โล ไปดูเครื่องยนต์พร้อมน้องกล้วยเลยฮะ ดูฮะ เครื่องยนต์เงียบมากๆเลย เครื่องยนต์เงียบมากๆเลย นี่นึกว่าไฮบริดนะฮะน้องก็ให้ดูเลยนะ ให้ดูเลยเป็นไง ทุกอย่างอยู่ในสภาพเดิมๆนะครับพี่ อยู่ในสภาพเดิมๆน้องกล้วยบอกเลย อยู่ในสภาพเดิมๆนะฮะเป็นไง สภาพเดิมๆเลย ดูเลยเป็นไง เงียบมาก เครื่องยนต์เงียบมากๆเลย นิ่งๆเลย ไม่แน่จริงไม่กล้าโชว์ โชว์ทุกคัน โชว์ทุกคลิป ดูดึงปากเครื่องยนต์ร้อนๆห้ามทำนะ ควันขโมงโฉงเฉงเลยนะ แต่กล้วยทำทุกคันนะทำทุกคลิปนะของเบคาออโต้กล้าทำฮะ มั่นใจ เป็นไงครับพี่ ราคาแบบนี้ สินค้าแบบนี้สุดยอดไม่เอ่ย ตอนนี้น้องกล้วยนั่งอยู่ใน NISSAN ALMERA สุดหรูนะฮะ ดูเลยฮะ ให้เห็นทุกมุมทุกองศาอะไรเป็นไงฮะ น้องกล้วยบอกเลยนะฮะ โปรโมชั่นแบบนี้ราคาแบบนี้ สภาพเฟี้ยวๆแบบนี้น้องกล้วยบอกเลย จอดไม่นานฮะคันนี้น้องกล้วยบอกเลย จอดไม่นาน เอาใจวัยรุ่นเอาใจทุกวัยเลยดีกว่า ถ้าชอบนะครับ รีบจับจองเข้ามานะ 229,000 ฟังไม่ผิดฮะ สภาพเห็นแล้วนะฮะ สภาพเห็นแล้วนะ ออกได้ทุกอาชีพนะฮะ น้องกล้วยบอกเลย เครดิตดี คันนี้มารับไปเป็นเจ้าของเลย แค่ทำเรื่องจองมา มารับมาเป็นเจ้าของได้เลยฮะ เอาใจวัยรุ่น เอาใจทุกแขนงเลย ทุกธนาคารฮะ เป็นเครือข่ายของ Best Car Auto ทั้งหมด Best Car Auto นะ พิมพ์เลย ใน Google ก็ได้ในเว็บไซต์อะไรก็ได้ Best Car Auto ไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษฮะน้องกล้วยบอกเลยฮะ พิมพ์เข้าไปเลย บริษัทเรามี 3 สาขา มีรถมากกว่า 500 คันครับ ขอบคุณฮะสำหรับทุกคลิปที่ติดตามกันครับ มีอะไรให้กล้วยรับใช้ติดต่อเข้ามาเลยครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ